เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank ตึงๆเจ็ดสิบแปดดาวนะครับจะแปดสิบดาวแล้วนะครับผมกับยอนนั่นเองนะครับคือผมเนี่ยเล่นยอนเป็นหลักแล้วนะใน patch นี้นะครับเพราะว่า ผมแบนเอลสุแล้วเขาก็แบนลิงกันใช่ไหมก็เลยแบบว่าทำให้แบบเหลือตัวละครที่เป็น carry ยืนเลนที่แบบเก่งจริงๆเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ซึ่งยอนเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยมากๆใน patch นี้นะเพราะว่า late game มันพึ่งได้หมดเลยนะครับผมมันแบกทีมได้นะครับยีน่ามันเอาจัดตามเมื่อกี้อ้าวแสดงว่า main ยีน่าอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม เดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันนะครับว่าการเล่นยอนใน rank แบบดาวเยอะๆเกือบร้อยดาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมมันต้องแบบ เล่นแบบ safe safe หรือเปล่านะครับ มันก็ต้องเล่น safe safe นะในช่วงแรกนะครับผมเพราะว่า <laughs> มันยิงใครไม่เข้านะครับในช่วงแรกนะครับ มันต้องรอประมาณสักเจ็ดนาทีแปดนาทีขึ้นไปเนี่ยยอนจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ยเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อืม เล่นเก็บ stack ไปครับผมจะออกเป็นสลิงสติงก่อนตลอดนะครับผม คือผมเอา rune Rampage มาก็จริงนะแต่แบบว่าผม เน้น ยิงเร็ว แล้วก็เน้นต้านสถานะก่อนโอ้โหผมนึกว่าผมจะได้ รูดไป อาญา ผมคิดว่าเอาจริงตอนนี้เนี่ยยอนน่าจะเล่นง่ายขึ้นกว่า patch ก่อนๆเยอะเลยนะเพราะว่าคือตอนนี้ระบบเกมนะครับมันมีเกี่ยวกับการเอื้อทำให้มัน late game มากขึ้นอย่างเช่นป้อมสองแตก creep เดินช้าลงอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบป้อมแตกเร็วสี่นาทีทำให้แบบว่ายอนเกิดง่ายขึ้นในช่วงต้นเกมอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าผมคิดว่ายอนเนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่แบบเก็บดาวง่ายนะเอาตรงเลยใน patch นี้นะครับขอแค่แบบเราเล่นถึง late game ได้ ยังไงมันก็แบบเก่งอยู่ดีนะครับผม ซึ่ง patch เนี้ยมันก็ late game ง่ายด้วยนะ <laughs> เหมือนกับว่า patch เนี้ยหลายๆอย่างมันเอื้อให้แบบว่าเกมมันไปถึง late game ง่ายนะครับผม แต่ช่วงต้นเกมก็สะบัดสะบอมหน่อยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม ยิงเก็บ stack ไป ความจริงถ้าสมมติว่าตัวเกมแบบว่าเห็นบอกว่า patch หน้าเนี่ยจะทำให้ป้อมเนี่ยแตกเร็วขึ้นภายในห้านาทีเหมือนเก่าเนี่ยมันก็ดีเหมือนกับสลับยอนนะเพราะว่า ป้อมมันก็แตกยากขึ้น เกมมันก็จะไป late game มากขึ้นนะครับผม คือยิ่ง late game ยังไงยอนมันก็รูดตายหมดนะครับ ก็เลยทำให้แบบว่าผมชอบเล่นนะยอน patch นี้นะครับ เล่นแบบยังไงก็ late อ่ะเออเล่นยังไงมันก็เกินแบบสิบสาม สิบสี่นาทีนะครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยยอนมันก็เก่งแล้วนะ มาผมเหลาป้อมล่างหายไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเหลาป้อมเลนบนสลิงสติงมาแล้วนะครับต่อไปจะขึ้นเป็นดาบ critical นั่นเองนะครับผม เนี่ยตอนนี้ผมก็จะ ฟาร์มของไปเรื่อยๆ ป้อมบน เอเลนดอร์กับอาญาอยู่กลางยีน่าอยู่ล่าง แสดงว่า โลมิงมัน อยู่ไหนวะมีวิบอยู่ด้านบน ผมเหลาป้อมบนฟรี <laughs> ฝั่งตรงข้ามนี่โลมิงเป็นอาญาใช่ไหมอ๋อโอเคโลมิงเป็นอาญาครับ ผมลืม <laughs> ตรงกลางเป็นลิเลน่าใช่ป่ะโอเค รอไปเรื่อยๆครับ late game ยังไง เรายิงหูดับตับไหม้แน่นอนนะครับผม ยิ่ง rank ดาวเยอะๆเนี่ยต้นเกมก็จะแบบ ฆ่ายากนะครับ อืมวิบอยู่ด้านบน ไปผมไปไล่ล่าวิบดีกว่า ยิงสอนฟิลเดอร์ซันแล้วก็รูดไปหนึ่งที รูดหนึ่งศพมา รูดศพที่สองไหมลิเลน่า อืมลิเลน่าไม่กลับไม่กลับ ไม่กลับใช่ไหมโอ้ยงัดสวยครับ งัดสวยมากบาดัมโอ้โห แหมเมื่อกี้ถ้าผมได้ shutdown ลิเลน่านี่ผมรวยเร็วเลยนะ ยีน่าเขาบอกว่าเข้มใช่ไหม เดี๋ยวต้องเจอกันเพื่อน อืม เอเลนดอร์อยู่ตรงนี้ ยีน่าจะล้วงเรายีน่ามาผมยังไง หาจังหวะยิงรูดอีกหนึ่งศพดาบคิมาแล้วครับผมตอนนี้มีสลิงสติงกับดาบคิ รูด ตั้งป้อมใช่ไหมรูดเอาแล้วไงเริ่มแรง รูด <laughs> อีกทีเดียวโอ้โหไม่ตายว่ะ เดี๋ยวแล้วอ๋อม้าเก็บงานอยู่ โอเค เดี๋ยวผมรูปป้อมกลางก่อนนะครับ เนี่ยคือตอนเนี้ยมันพอมีของสองชิ้นเนี่ยยอนก็จะเริ่มมานะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวยีน่ายีน่ายีน่ารูดรูด <laughs> เดี๋ยวต่อไปขึ้นเป็นทารอนนะครับ คือทารอนเนี่ยก็ทำให้แบบว่าเรายิงแบบไอ้พวกที่แบบ ออกของแท้งอะไรแบบอย่างยีน่าอะไรเงี้ยเกมนี้ก็คือรูดเข้าแน่นอนนะครับ เฮ้ยมันจะเอาอ่ะเพื่อน เราต้องถอยแล้วนะ รอเราได้ทารอนก่อนนะครับผม พอได้ทารอนก็จะเล่นง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าทารอนมีดาบดูดเลือดในตัวนะครับ มันก็มีดูดเลือดให้ก็เลยจะทำให้แบบว่าเราอาจจะแบบกลับบ้านได้น้อยลงนะครับผม รูด รอครับรอเล่นกับบาดัม ยิ่ง late game เราก็ยิ่งชนะพูดกันตรงๆเลย <laughs> คือยอมันแบบ late game มันรูดตายหมดเลยนะครับผมถ้าแบบเราไม่โดนลิงล้วงอะไรแบบเนี้ย ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะแบนทิ้งนะลิง มันขี้โกงเกินนะครับ patch นี้ ไม่มีใครมาเลยเฮ้ยไม่มีใครมาก็ตีเลยเฮ้ย ยีน่ามา โอเคได้แล้วครับ รอจังหวะลูดฟรีครับผม เล่นยอนไม่ต้องมี ยืนล้ำๆนะครับรอให้เพื่อนเข้าไปตายก่อน <laughs> มันเอาว่ะมันเปิด ulti แล้วนะ ฝั่งโดนไหมฝั่งไม่โดนโอ้โห เอเลนดอร์ยังไงจะกลับมาไหมเอเลนดอร์ไม่กลับมาว่ะเพื่อนๆรูด
An ally has been defeated.
งัดได้ไหมเพื่อน งัดได้ไหมงัดได้ไหม เราลู่สู้เราลู่สู้ เราลู่สู้มาดิครับผมจังหวะนี้ผม
Enemy has been defeated.
ผลักออก โอ้โห เมื่อกี้ผมว่าผมรูดแหลกอยู่นะแต่ผมไม่ได้คิวอ่ะเพื่อนๆ โอ้โหโดน shutdown เลยลง อ๋อตายอีกตายตายตายหมดไหมเนี่ย ต้องต้องได้นะฟลอเรนติโน มีอีกตัวหนึ่งลิเลน่าได้ไหม ได้ไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
น่าจะได้อยู่นะ ครับ ได้ไหมเนี่ย โอเค
An enemy has been defeated.
คุ้มครับ
Onslaught.
ทารอนมาแล้วนะครับผม
Double kill.
อืม รอเลี้ยวเรามันลำยับเลยว่ะ <laughs> assist ไปแปดนะครับตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเอา buff แดง
Your team has destroyed a tower.
คือผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย ผมก็ลูดแป๊บเดียวตายแล้วนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็แบบไม่ได้เป็นตัวหนาอะไรขนาดนั้นนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ขอแค่บาดัมงั้นให้เรา เดี๋ยวเราลูดยับเลยลูกมา ยิ่ง late game ยิ่งเก่ง เก็บ stack อากาศครับ มันจะเข้ามากัน รอเรียกบอกว่ามันไม่ตึงหรอกครับถ้าพื้นฐานดีเอาดี <laughs> พื้นฐานดีเล่นอะไรก็เทพใช่ไหมรอเลี้ยว <laughs> ปิดปิด ปิดได้เพื่อนปิดได้ เอเลนดอร์รูดไป ไม่ตายว่ะ
Ultimate.
ยีน่ายีน่ารูด หนึ่งศพ ศพที่สองก็มาครับผมยิงไปเดียวแตก
You have defeated an enemy.
<laughs> เดี๋ยวรอนะ
Kill.
รอให้บาดัมงัดมานะครับ คือตอนนี้เนี่ยยอนลูดลูดใครก็แบบเจ็บอะอะตอนเนี้ยนะครับ มุลามาแล้วนะครับผม ลูดไป เอเลนดอร์ warp กลับมาแตกครับผม <laughs> คือเอเลนดอร์เนี่ยมันก็เก่งนะต้นเกมนะครับแต่ late game เนี่ยยอนลูดเอเลนดอร์ไปเดียวตายเลยนะครับผม ผมก็ชอบเอามาแก้นะเอามาแก้ทายเขาแบบคนเล่นเอเลนดอร์นะครับ เพราะว่าเอเลนดอร์ก็ถือว่าเป็น meta ป่าตัวหนึ่งที่แบบเจอเกือบทุกเกมมัน flick มาว่ะเพื่อนๆเราลูดสู้ไป
Enemy double kill.
เมื่อกี้นี่หน้าหน้าลั่นอยู่นะเล่นเลน่านะครับ <laughs> มาได้บูแล้วนะครับผม ตีเลยเพื่อน ผมลูดแหลกผมลูดแหลกเพื่อน เดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นดาบแดงนะครับผมผมไม่ได้ออกเป็นก่อเกิดก่อนนะ คือเวลาเล่นยอนเนี่ยออกดาบแดงไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ก่อเกิดเนี่ยไปออกตอนที่เราขายรองเท้าทิ้งนะครับผม หรือไม่ก็แบบว่า เราจะจะจบบ้านแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องออกดาบแดงก็ได้ออกก่อเกิดมาเพื่อกันตายนะครับเวลาจะจบบ้านนะ ก็ต้องดูสถานการณ์เกมนะครับว่า แบบไหนควรออกแบบไหนไม่ควรออกก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเลี้ยวใจเย็นนะ <laughs> เรารอให้เพื่อนเปิดหญ้าก่อนครับ ตอนนี้เรายิงไปหกคิว assist แปด รีบลูดเพื่อนรีบลูด เพื่อนเราเข้าบวกแล้วว่ะด้านบนเอากันแล้วครับผม มาดิครับผมลูดยีน่าโอ้โหครึ่งหลอดรูดไป
An ally has been defeated.
ม้าตายว่ะ เอเลนดอร์เอเลนดอร์เราปิดเรียบร้อย
Your tower has been destroyed.
รูด รูดล่างหายครับผม อาย่ายังไง
Onslaught.
เรียบร้อยแตก วิบมันเนียนกลางว่ะ
Kill.
มังกรหมดเวลาพอดีเลยว่ะผมลืมดูเลยครับ รูดไป เฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนเจโน่อย่ายืนนิ่งดิ <laughs> รูดสู้ไป <laughs> ผมว่าผมออกเป็นก่อเกิดดีกว่านะครับเพราะว่าจะจบบ้านแล้ว ขาดอีกประมาณร้อยโกนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ดาบแดงมันแพงเกินไปนะครับ โอเคก่อเกิด ก่อเกิดขาดอีกยี่สิบโก ผมต้องขอตังค์อีกนิดนึง ผมจะไม่ยอมตายก่อนที่จะได้ก่อเกิดยี่สิบโกหรอกนะผมก่อเกิดมาพอดี โอเค
An enemy has been
ยีน่าล้วงเราพอดีเป๊ะเลย มา เดี๋ยวผมจะลูดให้ยับ ยังไงเอเลนดอร์เอเลนดอร์ แตก <laughs> เรียบร้อยครับผมคือเอาตรงยอน patch นี้เนี่ยผมถือว่าเล่นง่ายนะเพราะว่า เหมือนกับ patch เนี้ยมันเอื้ออะไรให้แบบยอนมันไปถึง late game ง่ายขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมก็เอาเป็น main ในการเก็บดาวอยู่นะครับผม เจ็ดสิบเก้าดาวนะครับ เอ็ม วี พี ไป
The world is
ยิงไปเท่าไหร่ยิงไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
but a dream.
ก็ถือว่ายอนผมชอบเล่นอยู่ดีนะครับผม แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบ late game คาดหวังได้นะครับว่าเราจะสามารถพลิกเกมได้ไม่ว่าจะเกมตามก็ตามนะ ถือว่าเล่นดีอยู่นะครับผมยอน patch นี้นะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ